อันยอง อันยอง สวัสดีค่ะ มื้อนี้ออมม่าก็จะพามากิน หมูย่างเกาหลี <laughs> ก็มีคนนะคะ ขอมาบอกว่า ออมม่า ออมม่า เป็นหยังคือบ่พากย์เสียงเจ้าของ เป็นหยังคือบ่ใส่เสียงเจ้าของพากย์ เป็นหยังคือใส่เสียงการ์ตูนนะคะ อยากให้ออมม่านะใส่เสียงเจ้าของพากย์คลิปนี้นะคะ ออมม่าก็มาจัดให้เลยค่ะ เสียงของออมม่าที่แท้ทรู เอาเข้าเรื่อง เข้าเรื่องค่ะ เข้าเรื่องหมูย่าง <laughs> อันนี้ก็จะเป็นหมูหมักนะคะ แล้วก็เอามาย่าง ย่างแล้วก็ใส่กรรไกรนะคะ ตัดเป็นตอนคอเลาะแคแลนะคะ อยากได้ตอนใหญ่ก็ตัดตอนใหญ่ อยากได้ตอนน้อยก็ตัดตอนน้อย โอ้ย ฮ้อนเลยนั่นนะคะ นี่ค่ะ ตัดเป็นตอนคอเลาะแคแลตามใจฉันนะคะ นี่แล้วเราก็จะมากิน เดี๋ยวออมม่าจะมาบอกรสชาตินะคะ สำหรับคนที่อยู่เกาหลีก็สิเคยกินกันเนาะค่ะ สำหรับคนที่อยู่ทางบ้านเฮา บางคนอาจจะบ่รู้นะคะ รสชาตินะคะ ให้มองไปนึกภาพตามนะคะ นึกภาพตาม หมูปิ้งนะคะ หมูปิ้งเสียบไม้ ไม้ละ 10 บาทบ้านเฮา นั่นล่ะค่ะ รสชาติแบบนั้นเลย จะมีความหวานๆ มีความกลมกล่อมซอส นั่นล่ะค่ะ หมูปิ้งไม้ละ 10 บาทบ้านเฮา รสชาติเหมือนกันเลย นี่ อันนี้เขาก็จะทำจากกระดูกซี่โครงหมูนะคะ กระดูกซี่โครงนะคะ ส่วนของอันที่มันติดกับซี่โครงหมู อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเคียงนะคะ อันว่านึงกินไปแล้วฉับเช ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเส้นบุกหรือเปล่า เส้นบุกผสมงาๆ หรอค่ะ ผสมมีความน้ำมันงา อันนี้ก็จะเป็นสลัดผักนะคะ สลัดผักก็จะหอมๆ อันมันๆ แหน่จักหน่อย มันๆ อันถั่ว อันนี้ก็จะเป็นผักสลัดนะคะ ผักสลัดคลุกน้ำมันงาคือเก่านั่นล่ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแป้งนะคะ แป้งเอาไปทอด อ่ะ กินแป้งลงไปในร่างกายจักหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นใบไม้ค่ะ ใบไม้ใบไลนั่นล่ะค่ะ เอามาดอง เอามากินเบิ่งแล้ว อ้อย วิเคราะห์บ่ถูกเลยค่ะ จักใบอีหยัง อันนี้ก็จะเป็นมันบดนะคะ มันบด ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปูดอง แล้วก็เอามาคลุกซอสแดง